เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ คนลำปางมีความสุขสามัคคีความปรองดองของคนในชาติให้กลับมาเหมือนเดิม ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โดยมอบหมายให้ส่วนราชการสร้างความปรองดองสมานฉันท์แก่ประชาชน ดังกล่าว ได้เป็นการเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในพื้นที่เสนอสู่การปฏิบัติ จริงอันจะนำมาสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางสำนักงานวัฒนธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เพื่อให้ประชาชนนำหลักธรรมไปสู่สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่ง
การดำเนินโครงการคนลำปางมีความสุข สมานฉันท์ด้วยหลักธรรม เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี ความปรองดอง โดยยึดสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ในทุกชุมชนหมู่บ้าน และจากความคิดของทุกฝ่ายได้ให้ลุล่วงลงไป ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจะนำคนลำปางให้มีความสุข สมานฉันท์ด้วยหลักธรรมทางความสามัคคี ความปรองดอง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ ในโอกาสที่ได้กรุณาเอื้อเฟื้อเหมาะสมแล้วผมขอเปิดโครงการคนลำปางมีความสุขขอบคุณครับ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทังสรณังคัจฉา มิ ตโรปุริสธรรมสารถิสวินโยเหติสุปฏิปันโน โย ทักขินายโย ตุเตชยมังคลานิสัพพุทธังวิพุทธามหิเตชยมังคลานิโตกาวันตุเตชยมังคลานิ อัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรวาปารมีสัพพะปัตโตสุชยมังคะเลอปราชิตติสุนาคตังสุมังคลัง
มหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ได้กอบกู้บ้านเมืองของเรามาด้วยเลือดเนื้อ ประเทศชาติของเรานั้นมีสถาบันหลักอยู่3สถาบัน คือ 1 สถาบันชาติ 2 สถาบันศาสนา และ 3 สถาบันพระมหากษัตริย์ นี้เราตระหนักเป็นอย่างยิ่ง ชาติก็คือความเป็นพลเมืองของคนไทยทุกหมู่เหล่า ทุกเชื้อชาติ ทุกชาติพันธุ์รวมกันเป็นชาติไทย ศาสนาก็มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ และสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็เป็นสถาบันที่เป็นศูนย์รวมจิตรวมใจของประชาชนคนไทยทั้งหลาย เราทั้งหลายอยู่ในภาคต่างๆกัน ไม่สำคัญ ท่านได้กล่าวไว้ว่า เหนือก็เหนือใต้ก็ใต้ไขว้แต่ทิศ แต่ดวงจิตของไทยไม่ใต้เหนือ ถิ่นอุบลหนอีสานก็ว่านเกลือ เหนือก็เหนือใต้ก็ใต้ไทยด้วยกัน คนเราต้องรักกันไว้ บ้านเมืองต้องการความรักความสามัคคี ต้องการ ความสันติ ความไว้เนื้อเชื่อใจ จากนานาอารยประเทศ ประเทศชาติของเรานี้โชคดี มีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระองค์เป็นเอกอัครศาสนุปถัมภก ยกยอพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆ พระองค์ได้ตรากตำพระวรกาย ไปทุกหนแห่งทั่วประเทศไทย ไม่ว่าอยู่บนภูเขาในห้วยในอะไรถิ่นทุรกันดาร ตากตำพระวรกายมาตลอดชีวิต ทำเป็นตัวอย่าง ปฏิบัติ หน้าที่ ในรสถิตราชธรรม เราท่านทั้งหลายมีความจงรักภักดี มีศูนย์รวมจิตรวมใจก็คือพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมส่วนหนึ่งนี้เราก็ถวายแด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ท่านทั้งหลาย จากพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 6 ได้ตรัสไว้ว่า เมืองใดไร้รักสมัครสมาน เมืองนั้นไม่นานเป็นข้า เมืองใดไร้จอมธารา เมืองนั้นไม่ช้าอับจน เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศ เมืองนั้นก็เกิดสับสน เมืองใดไร้ศีลโสภณ เมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทราม เมืองใดไม่มีกวีแก้ว เมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม เมืองใดไร้นารีงาม เมืองนั้นหมดความภูมิใจ เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่นอน